พุทธัสสะสิริมาโตอายังมาลสัจปาปิมาตุ
ปรา
สโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมทิตาชายตถาสุปนัคนา
มาเกสิโนสย
โยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาลสัจปาปิมาตุปราสโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมทิตาชายตถานาคคนา
มาเก สิโนส
โยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาลสัจปาปิมาตุปราสโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมทิตาสายตถา
สลัมภคนา มาเก สิโน
ชยันโตโพธิยามุเลสกายานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิสโยโหหิยยสุสยมังคะเลอปาราชิตปลังเกสิเตปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธนังอากปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังสุวุติตังสุขโน สุยิทังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาลบันตติปทักขิเนเตอัตถลตาสุกิตาวิโลลาหะพุทธศาสเนอโลกาสุกิตาโหตสหสเพอิยติภิสุนันตุพุทโธเยเทวาอาสมิงทะเนอธิคตาธิกายุกาทะโหตุสุกิตาโหตุสัพพทาระคันตุสัพพสัตตานังระคันตุจินาสาสนังยกาติปัตนาเตสังสเพปุเรตุมโนรัทายุตกะเลภวัสตุวสังวัสสาวรากาโรคายุปัตตวะเตสังนิวาเลตุจาสัพพทากายสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยะทะระหังอิติจุลสยปะโคลนังสามันตังนิธิตัง
ภวตุสัพพ
มังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิ